ดูแลคุณแม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอด ด้วยศาสตร์แพทย์แผนไทยแบบองค์รวม ดูแลโดยแพทย์แผนไทยผู้เชี่ยวชาญด้านผดุงครรภ์และสมุนไพรไทย ถ้าหากสงสัยว่าอยู่ไฟหลังคลอดทำอะไรบ้างมาดูกัน การนวดหรือการนวดด้วยน้ำมันและประคบเต้านม กระตุ้นการไหลเวียนเลือด กระตุ้นน้ำนม ช่วยลดการเกิดท่อน้ำนมอุดตันทำให้น้ำนมไหลเพิ่มมากขึ้น การอบสมุนไพรและการประคบสมุนไพร ระบายเหงื่อ ลดการอักเสบ ลดน้ำหนักช้ำบวม การทับหม้อเกลือและการนึ่งท้องยุบ ช่วยให้หน้าท้องยุบเร็วขึ้น กระชับหน้าท้องเร่งมดลูกเข้าอู่ ขับน้ำคาวปลา การรัดหน้าท้อง ป้องกันมดลูกเคลื่อน ช่วยผนังหน้าท้องและอวัยวะหย่อนยานกลับเข้าที่ การอบไอน้องสมานแผลฝีเย็บทำให้แผลแห้งเร็ว การดื่มน้ำสมุนไพร ปรับสมดุลร่างกายกระตุ้นไหลเวียนเลือด การพอกผิวและสครับผิว ช่วยขจัดคราบไข่ดำ ฟื้นฟูผิว การอาบน้ำสมุนไพร สดชื่น เบาตัว ลดเมื่อยล้า เพราะสุขภาพแม่คือจุดเริ่มต้นของสุขภาพลูกน้อย หากสนใจสามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ที่ MFC ขอนแก่น